สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ มาดูรถ Nissan Frontier นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ตอนเดียวเพลาลอย ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้เลยนะครับอ่ะพามาดูสีภายนอกก่อนนะครับ พี่น้องมามาเลยนะครับ สีภายนอกสวยๆเลยนะครับอ่ะแพนดูได้เลยนะครับ บางๆเลยนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ นี่ สีสวยๆเลยนะครับ บางๆเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยครับอ่ะกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยครับผม นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเนี่ยบางๆเลยนะครับอ่ะนะครับ นี่ เพลาลอยนะครับ เสริมแหนบวิศวกรรับรองหมดทุกอย่างเลยนะครับ รับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ของมิชลินเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ อ่ะมาดู กระบะท้ายกันนะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนเคยบรรทุกปุ๋ยมานะครับ เข้าสวนนะครับ เจ้าของเขาก็บรรทุกปุ๋ยเยอะนะครับ พอดีทำไร่นะครับ ไร่เยอะนะครับ หลายร้อยไร่นะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เจ้าของเขาเจ้าของเดิมลงเล่มให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งแถมให้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูได้นะครับตัดกล้องเข้ามาใกล้ๆครับผม นี่นะครับ สภาพยางคือประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่นะครับ เอารอยลงเรียบเรียบร้อย อ่ะ มาดูภายในกันนะครับ ภายในออกจากห้างนะครับ สวยๆเลย เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะ ขอกุญแจนะครับผม นะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายใน ไม่มีลอก ไม่มีแตก ไม่มีหักนะครับ แอร์เย็นๆเลยนะครับ อ่ะ ดูไม้นะครับ อ่ะ แล้วกล้องเข้าไปดูไม้นะครับ ไม้ตัวนี้ก็ วิ่งประมาณสองแสนสี่นะครับ นี่นะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วิ่งประมาณสองแสนสี่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ประมาณสองแสนสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้าเลยนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลย เครื่อง common rail แล้วนะครับ ปีสิบสอง สวยๆเลยนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับผม นะครับ อยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ใครสนใจทักได้เลย ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้ด้วยนะครับ เพลาลอยลงเล่มเรียบร้อยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับผม อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ